เอ้ยมีผู้จัด ผู้จัดพิมพ์ พิมมาดา พิมมาดามาละ พี่พิมพ์เป็นต่อ พี่พอใจใช่ไหม คุณพอใจ น้องพอใจ ผมมาแย่งนั่งปะครับ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวย้ายไปข้างล่าง
อ๋อ
มาได้เลยค่ะ
โทษครับ โทษครับ
อีกนิดนึง
ได้ครับ เอาเลยครับ
อ่ะ อันนี้
โทษครับ โทษครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วผมอยู่ไกลๆอย่างนี้เสียงผมก็จะไม่ได้ยินนะเนี่ย พี่ทิสามาแล้ว คุณทิสามาแล้ว ผมเบรกยูโรนิดนึงนะผมยิงไปให้ ผมยิงไปหาพี่ทิสานะ ซีนต่อไป ผมเข้ากับพี่นุ่นวรนุชครับ พี่โรอ่านคอมเมนต์จะไปทำงาน วันนี้มันเกิดผมอวยพรผมหน่อยครับพี่ยูโรอุ๊ยใช่ พี่พิมมา สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่สันมีความสุขมากๆไม่ได้
นี่คือได้อะไรจากการไลฟ์ได้ได้เปอร์เซ็นต์จาก
ไม่ไม่ได้
ไออินสตาแกรมหรือว่าอะไร
ไม่ได้
สวัสดีค่ะแฟนๆน้องยูโร
นี่ผู้จัดละครของผมนะครับ พี่พิมมาดา
ผมมาเปิดจ้ะ
คุณพอใจ
ทำไมเขาถึงได้ต้องไลฟ์ทุกวันแฟนๆเบื่อไหม
หืม ผมผมว่าง ไม่มีอะไรหรอกผมว่าง
อ๋อออร่าจับแท้ดู Hello from Myanmar
เออ วิดีเฮ้ยมี entertain ให้ด้วยอ่ะของครับ
วันนี้อยากเห็นพี่นุ่น พี่นุ่นกำลังจะทานข้าวนะคะ
พี่ ซ้อมบทอยู่ ครับ
เล่นกับพี่นุ่นเกรงอะตอบทีละคำถามเล่นกับพี่นุ่นเกรงไหม
เก่งครับแต่
หรอ
เดี๋ยววันนี้จะได้เข้าฉากด้วยกันสองคนซีนแรกนี่ไง
หรอหรอหรอครั้งแรกหรอพี่นุ่นมีคนอยากเห็นพี่นุ่นแฟนคลับ ไม่เห็นหน้าพี่นุ่นเลย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
รอดไหมเนี่ยผมโอ้แล้วผมอยู่ข้างบนด้วยเนี่ย
โอ้โหเข่า เข่าหรืออะไรนะอ๋อ
เข่าเข่า
ไลฟ์วัน
เข่าเนอะ
เข่าถูกแล้ว
ไลฟ์วันหนึ่งประมาณห้ารอบได้อะ
ครับ
สวัสดีค
แต่ว่า
พอ่
ะ
อยู่ไร
เห็นพี่นุ่นแล้วก็อยากเห็นพี่ทิสาอีกแล้วเอาแล้วโอ้
อ่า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  ผู้จัดคนสวย
แหมแฟนๆเขาปากหวานจังเลย
เขาก็ต้องปากหวาน
สวัสดีค่ะทุกคน
ใครจะมาด่าล่ะพิมพ์ด่าก็บล็อกสิ
มีไหมมีไหม
<laughs> รอรออ๋อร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 อ
ใครด่าก็บล็อกสิ
บอกเลย
อ่ะพี่นุ่นทักทายหน่อยนี่วันนี้จะได้
สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้จะได้เข้าฉากกับพี่นุ่นครั้งแรก
ใช่ใช่เนี่ยซีนต่อไปเนี่ย
จริงปะเนี่ยเราไม่เคยเข้าฉากด้วยเลยเหรอ
แบบสองคน
เคยเข้าแต่แบบของคนคุยกันใช่
สองคนอ่า
พี่พิมพ์พี่นุ่นสวยยัง <laughs> แปลว่าอะไรวะพี่พี่พิมพ์พี่นุ่นสวยยัง
ยังสวย
ยังสวย
อ๋ออ๋อเหรอ
อ๋อ
ไลฟ์เก่งเห็นไหมมีแต่คนรู้ว่าไลฟ์
นี่คือทุกวันเลยเหรอ
ใช่
ไลฟ์ทุกวัน
ใช่ผมไลฟ์ทุกวัน
อื
ไลฟ์
ม
ผมเหงาไง
กันหลายๆรอบ
ผมเบื่อเบื่อ
ก็ไปคุยกับเพื่อนๆนักแสดงสิ
อืมแล้วทำอะไร ไม่มีใครคุยด้วย
เขา เขาไม่รู้อ่ะ เขาไม่รู้
ไม่มีใครคุยด้วย
เราปล่อยให้เขาอยู่กับแฟน
พี่นุ่นสแปมยูโรหน่อย
พี่นุ่นเลยนะ
ให้สแปม
สแปม
แปลว่าอะไรอ่ะ
สแปมแปลว่าบล็อกปะใช่ไหมคล้ายๆกับบล็อกอ่ะ
ก็คือแบบเหมือนพวก report อะไรพวกนี้ใช่ป่ะแบบอะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่
แล้วดูเขาใช้แอปสิดูหน้าเขาสิดูปาก
โอ้รอดอยู่แล้วผมอ่ะรอดอยู่แล้ว
ปากพี่ส้มมากจริงๆในละครไม่ได้ขนาดนี้นะคะ
ปากแดง
อ่า
Oh my god Oh my god เราจะได้อยู่ในไลฟ์ของคุณยูโร
เออ พี่เจี๊ยบครับสวัสดีครับ
เออเออเออ
อุ้ยเราได้
อ้าวข้ามมากระเช้าสีดาจะจบแล้วใช่ค่ะอีกสองตอนนะคะจะจบแล้ว
เออ เออฝากเลยครับ
ให้ทายว่าใครตายในกระเช้าสีดาเอาไปก่อนนี่เดียว
ใครตายอ่ะ
เมื่อวานร้องเพลงพิงอะร้องให้ฟังหน่อยเห็นพี่เจ
ใครตาย โอ้ร้องไม่เป็น ร้องไม่เป็น ผมอายเขาร้อง
อ่ะอ่ะอ่ะไปก่อนนะคะ
อ่ะให้พี่ให้ให้พี่นุ่นร้องให้ฟังแล้วพี่นุ่นฟัง
พี่ร้องไม่ได้ไงพี่เลยจะมา
อยากให้
ไม่ได้
ฟังยูโร
เธอลอง
ไม่ได้
ร้อง
อยาก
เผื่อได้ร้องเพลงละครเร็วๆหนึ่งสองสาม
อยากให้เธอลองรักเร็ว นิดนึงนิดนึง
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบโอ๊ยพอแล้ว
เอ้ยขอบคุณครับโอ้สีสันมากเลยอะ ทานข้าวครับผม
อุ้ยทุกคนได้มาได้พี่ได้อยู่ในไลฟ์ของยูโรอ่ะ
โอ้ไลฟ์ผมก็ไลฟ์ธรรมดาไหม กล้องนี้สวยทุกคน
ผู้จัดนะคะสวัสดีขอฝากเนื้อฝากตัวผู้จัดนะคะ
ผมต้องฝากพี่
เอาเหรอพี่เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมต้องฝาก
ใครอยากดูยูใครอยากฟังยูโร และก้าวร้องเพลง
featuring กันเหรอ
ไม่บอกในละคร
อืม
เข็มซ่อนปลายขอหัวใจ ถ้าไม่หัวใจตรงตรงคอมเมนต์ตรงคอมเมนต์แล้วถ้าหัวใจเยอะยูโรอาจจะได้
นี่ไง อ๋อ ร้องเพลงใช่ไหม
ร้องเพลงใช่ไหมแต่ถ้าหัวใจน้อยอดอุ้ย
โอ้ต้องมาแล้ว
หูขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องมาแล้วพี่พี่เจี๊ยบสวยโอ้โหชมพี่เจี๊ยบสวยก็น่าได้ร้องแล้วมั้ง
อ่ะร้องให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ใช่
ไหนร้องดิ
โอ้โห ผู้จัดโอ้โหทำไมมันขนาดนั้นอ่ะผู้จัดสวยพี่เจี๊ยบหน้าอ่อน
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
พี่เจี๊ยบหน้าอ่อนกว่ายูโร
งั้นเดี๋ยวพี่ร้องเองแล้วกัน วันนี้พี่แต่งหน้าขายของอยู่ค่ะเมื่อกี้แบบทุกคนคิดว่าคิดว่าพี่มาเข้าฉากหรือเปล่าแบบพี่ขายของขายของร้านตัวเอง
ขายอะไรครับ
Beauty Box
อ๋อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับห่น้าใช่ไหม
ใช พี่สา
พี่ที่สายกินข้าวไม่เป็นไร กินข้าวก่อนให้เขากินข้าวก่อน
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ อุ้ยเห็นไหมหัวใจมาเต็มเลยเฮ้ย
อืม
อ๋อสงสัยเขาอยากให้ยูร้องเพลงจริงอ่ะ อุ้ยเรามีนางเอกมา
นี่ ฮะถ่ายทอดสด มาโชว์นี่
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอเธอน่ะ
กินข้าวอิ่มยัง
ยังเลย
ไปกินข้าวก่อนมาครับกินข้าว
กินยัง อ๋อเหรอ อ๋อ ยูโรใส่ฟิลเตอร์เหรอคะ
ใช่ครับเอาผมไม่แต่งหน้าผมไม่ใส่ผมก็ฆ่าตัวตายสิครับคุณทิสา
อ๋อค่ะ นี่คืออะไรอะไอจีเหรอ
ไอจีไอจี
อ๋ออ๋อ
โอเคไปทานข้าวขอบคุณมากครับ
ไปกินข้าวก่อนนะคะ
มาปิดดีกว่า
เฮ้ยนี่เขายังส่งหัวใจให้พี่อยู่เนี่ยเขา
ใช่
เขากลัวยูโรไม่ได้ร้องเพลง แต่ละครเรื่องนี้ยูโรกับยูโรกับก้าวคู่กันนะเป็นพระเอกนางเอก
ใช่ครับผมผมบอกเขาไปแล้ว
คือนางเอกคือยูโรพระเอกเป็นก้าว อืม
แล้วแต่แล้วแต่ซีน
อ๋อแล้วแต่ซีนแล้วแต่ซีนบางทีซีนก็สลับ
บางทีก็สลับ พี่ที่สายสวยมากเนี่ยเห็นไหมไม่มีใครชมยูโรเลยเพราะเขาจะพี่เจี๊ยบสวยมากพี่นุ่นสวยมากพี่ที่สา
เออทำไมอ่ะ ยูโรสวยมากเหรอจะให้ชมว่ายูโรสวยมาก ทุกคนยูโรอยากอยาก
ก็ผมเป็นนางเอก
อยากให้ กองนี้หล่อสวยเห็นไหม
อืม
ไปแล้วไปกินข้าวก่อนคุยกับยูโรต่อค่ะ
โอเค บายบายขอบคุณครับ ไปดีกว่า ใช่ไหมใครเข้าไลฟ์ผมอะรอดทุกคน ว่า ผมโกงฟิลเตอร์ พี่เจี๊ยบสวยสัส ยูโรสวยมาก ไปแค่นี้แหละทุกคน สวัสดีครับ สนุกสนานกันแล้วเนาะวันนี้ เดี๋ยวผมต้องไปแต่งหน้าเข้าฉากครับทุกคน